สาวอิงฟ้านั่งลาบัดนี้ถึงเวลาอิงฟ้าได้ขึ้นเตา จากบ้านมาตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวแม่ได้เสียจากแล้วนางแก้วจึงเต่าคืน อิงฟ้าได้กลับมาเมืองไทยอีกเถื่อ ก็เพราะว่าแม่ของอิงฟ้าเสีย ตั้งแต่แม่ป่วยนะพ่อเป็นหยังคือจังมาบอกอิงฟ้าเนี่ยไอ้เวิง
อินฟ้า
จ๋า
มื้อนี้อินฟ้าเสียใจ บึงพันคิดฮอดคุณจิ๋วสันเดบะ <laughs> เคยหยอกกันเล่นไหมจักว่ายังมีชีวิตอยู่บ่
เทพท่าน ละเสียงผู้ใดมาไปต้อนรับแขกแล้ว
ใจหนึ่งพันคิดฮอดฝรั่งสะพอ
ว่าเขาจะเอาเงินดอกมาส่งเจ้านายเฮาติ
มาจากเมืองนอกเนาะ เอ้า
เอา
จิ๋ว
อย่าเพิ่ง
ว้าย
เอาคุณหนู
ยังอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาเอียนยิ้วหลงโลกมึงก็เสยได้เจ้านายมาอีหามึงคือว่าแล่ไปบอกกู
คุณหนูครับสวัสดีครับ คุณหนูกลับมาเติงครับนี่คุณหนูเป็นอย่างจะมาบอกคุณชายครับผมเนี่ยสิได้ไปรับคุณหนูอยู่สนามบินครับ
เทพ
ครับ
เทพไม่ต้องมาถามฉันเลยว่าฉันกลับมาตั้งแต่มือใด ฉันตั้งหากล่ะ ที่ควรที่เป็นฝ่ายถามเทพว่าแม่ดวงเดือนป่วยนะเป็นอย่างไม่ผู้ใดส่งข่าวอิงฟ้าหูจักเนี่ยเหรอ
อัน อันอันตอนตอนแม่ของคุณหนูป่วยพวกผมอยากส่งข้าวอยู่ครับแต่ว่าพ่อของคุณหนูเนี่ยห้ามเป็นเด็ดขาดห้ามส่งข้าวให้คุณหนูรู้ย่านเสียสมาธิในการเรียนครับ
โอ้ดีดี
คุณหนูไม่ต้องเสียใจนะครับเป็นจังใดคุณยิงดวงเดือนท่านก็ไปดีแล้วครับ ก่อนท่านสิสิ้นใจนะ ท่านได้ฝากจดหมายและการสอยผ้าเสียนีไว้ให้กับคุณหนูครับ
ฝากจดหมายไว้อิงฟ้า
จดหมาย
ครับคุณหนู
เปิดพระกนะอินฟ้า เอาเป็นบาทที่คือเขียนภาษาไทยบาท
เสียเขียนภาษาอีหยังสัน
ฉันอ่านได้แต่ภาษาเขาหวนกวง
อิงฟ้า เหตุลาแท่นแม่ได้บลู สอยผ้าเส้นนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกไปนั่งหาอีกเส้นหนึ่งที่พระธาตุพนม แล้วขอโทษเขาแทนแม่ในลูก เขาคือหักแท้ของแม่ แม่ทรมานเหลือเกินอิงฟ้า ซอยแม่ในลูก มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
เสียงผู้ใดมาคุยกันเสียงดังอยู่ข้างนอก
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
น่าสงสารแม่ของอิงฟ้าเหลือเกินเทพ
เทพ
เราต้องหาเวลา
ครับคุณนาย
เป็นบริการแบบใดนี่เหรอ ไปให้คนข้างนอกนะมาส่งเสียงดังหนวกหูสินอนกับบ่ได้นอนนี่เหรอ
อันนี้คุณหนูอิงฟ้าครับเป็นลูกสาวของคุณชายคำอินกับคุณหญิงดวงเดือนครับ
<laughs> มินาล่ะ จังคอยว่ารู้จักมารยาทที่ผู้ดีนะเขาใส่กัน
เทพ
ครับคุณหนู
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้ใดฮะ
เป็นคนในคนใหม่ของคุณชายคำอินครับ
เป็นคนได้คนใหม่
ใช่ ฉันนี่แหละคุณนายคนใหม่ของบ้านนี่ ฉันสิบอกให้หูคุณนายใหม่ คือตัวฉัน พ่อของเธอได้ผัวพันเอาซื้อฉันเข้าในบ้าน ฉันนี่เป็นคนสั่งกิจการอีกหลายอย่างพ่อของเธอมอบให้ฉันทุกๆด้าน อีกทั้งบ้านก็ซื้อฉัน เพราะฉะนั้นอย่ามาปั่นให้ล้มเสีย ที่ฉันยอมเป็นเมียพ่อของเธอมีเงินล้าน เธออย่ามาหาขานเดี๋ยวฉันสิจัดการอีกจักตั้งกะบ่ว่า ลูกผู้ดีบ่มีค่า กิริยาซื่อบื้อ เอาเงินซื้อแต่ผู้สาย ให้โซเก
สาธุ
นี่บ่คนที่มีความรู้เรียนสูงจนคนสา กิริยาบ้าใบเที่ยวใส่แต่กำลังชอบ
ใช่
เอาเอาเอา
ใช่ใช่
หยุด เอา นี่ยังกันเนี่ยฮะ
คุณพี่
เอาไปยังห้องหาเหบัด
คือสะอื้นแบบนี้วะ
ดูสิคะคุณพี่ แม่ขลาดตั้งใจจะไปต้อนรับขับสู่ทักทายลูกดีๆมันตอบโต้ด้วยกำลังแบบนี้มันบ่งามเลยนะคะคุณพี่
โอ้ยอีต่อแหล่ไอ้เหรอ
จิ๋วเวิ้ง
นะ
เจ้าสองคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเห็นคนตีกันคือว่าหาม
กัดคุณหนูก่อนแหม
แมนครับ
พวกเจ้าไม่ต้องเข้าข้างกันเลย อิงฟ้า ลูกพูดตัวว่าเห็นอย่างลงไปล่ะฮะ กิริยาต่ำๆแบบนี้นะพ่อไม่ได้บอกพ่อไม่ได้สอน หรือว่าเจ้านั่นน่ะ เอามาจากแม่เจ้าล่ะฮะ อยากรู้หรอว่าแม่เจ้าหลายแม่นบอ พ่อน่ะสิบอกสู่ฟัง แม่ของเจ้าน่ะเป็นแม่ที่บ่ดี เป็นแม่ที่เลว พ่อจึงไม่อยากให้เจ้าใหญ่ขึ้นมาน่ะเป็นคือแม่ของเจ้าจะได้กระอิงฟ้า
พ่อเพียงก็บอกกับแม่แบบนี้ พ่อบังคับแม่ ผากแม่จากชายคนที่หัก ความแล้วเนี่ยมันอยู่ที่แม่ดอกพ่อหูบอ
ปัดโทษ
โอ้คุณผู้ชายครับ
พ่อตบหน้าอิงฟ้า
โอ้ย
ลูกนอกคอก ลิงไม่ตัวน้อยจนใหญ่ พ่อปีกาขาแข็งเราอาจสั่งสอนพ่อเตี่ยฮะ อุตส่าห์ส่งเจ้าน่ะไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองหน้า ให้มีความรู้สูงๆตัดเทียมเทบานในเมืองเขา แต่สิ่งที่เจ้าได้กลับขึ้นมาน่ะ คือว่าจ่าที่แข็งกระด้าง ปากลาย มักใส่กำลังน่ะตัดสินปัญหา บ่สมที่พ่อหักพ่อแพง ลูกว่ารักดี
พ่อบังคับจิตใจแม่บ่พอ ยังมาบังคับจิตใจของอิงฟ้าอีก อิงฟ้าบ่คิดเลยว่าพ่อจะเป็นคนแบบนี้ พ่อเป็นคนใจร้าย เป็นคนใจร้ายที่สุด
อิงฟ้า กลับมาหาพ่อ ฟังพ่ออธิบายกันลูก
คุณหนู
อิงฟ้า
คุณพี่คะ
นานสีหีใดฟังความหีนั้น
แม่ขลาเสียใจนะคะคุณพี่ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะแม่ขลาขอโทษ
เอาละเมฆลา ความผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เจ้าดอก เดือน เธอตายไปแล้วยังมาพ่อ ยังที่ปัญหามาให้เราแก่อีก สะใจเธอละไปเดือน สะใจเธอละไปฮะ
ประสาท
เทพ
ครับ
เจ้าหัวอิงฟ้าจะไปใส่ฮะ
อิงฟ้าสิไปพระธาตุพนมครับ
พระธาตุพนม
เดี๋ยวลูกหลงทางนะคะคุณพี่
เทพ
ครับ
พวกเจ้าสองคนน่ะไปตามอิงฟ้ากลับมาให้กูให้ได้ ถ้าพวกเจ้าสองคนตามอิงฟ้ากลับมาให้กูไม่ได้แล้วก็ อย่ากลับให้กูให้นายอีกจำไว้
พอคำอินก็ได้หมายมันให้ลูกสาวนี่แล้วผู้รับบทเป็นคุณชายเพชรแท้คู่มันของสาวอิงฟ้านำแสดงโดยพระเอกยอดกตัญญูผู้น้องพี่เอ๊ะภักดีพลล้ำครับ
ยกเหล่ามาลิน ลิ้นแล้วค่อยกะฟ้อน บ่ได้อ่อนซอนบ่ได้เงึดน้ำไผ เหล่าเข้าป่าความยากมันก็เมิดไป บ่คิดนำไผ หัวใจของคนขี้เมา คนมักเมาเศร้าก็เมาแรงก็เมาเป็นไผสิเว้าคอยกะบ่มีสนมักไผมักมันบ่คือกันดอกคนมือหนึ่งสาละวนละนำตั้งแต่เรื่องเมา มาสุเมาเมาแล้วก็ฟ้อนทั้งโยทั้งย้อนมาฟ้อนใส่เสียงลำมีงานวันใดเฮาก็ไป มาจำตู้แต่เสาฮอดคำเอาให้น้ำหัวใจ เชะเชะ สาวคนใดบ่สนใจ ก็สร้างเพิ่นบ่อยากย่างตามถนนคนเมาบ่ว่าอันใดบ่ใดก็บ่เอาขอให้อายได้เมาและเท่านั้นเป็นพอ คนมักเมาเศร้าก็เมาแรงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเหล้าตั้งคอซอก็พอใจแล้วนอแนวคอยมันคนมักเมา เอ้ยเชื่อ สาวคนใดบ่สนใจ ก็สร้างเพิ่นบ่อยากย่างตามถนนคนเมาบ่ว่าอันใดบ่ใดก็บ่เอาขอให้อายได้เมาและเท่านั้นเป็นพอ คนมักเมาเศร้าก็เมาแรงก็เมาผู้สาวบ่เว้าคอยก็บ่ได้งอขอเพียงเคียงข้างมีเหล้าตั้งก็ซอก็พอใจแล้วนอแนวคอยมันคนมักเมา